สวัสดีค่ะ อยู่กับแม่หมอ Tarot OMG อีกครั้งนะคะ คลิปนี้ก็จะเป็นคลิป vlog เหมือนเดิมนะคะ ขออภัยในความหน้าสดด้วยนะคะ เพราะว่าลงแค่ลิปอย่างเดียวนะคะ อันนี้เป็นลิปสีจันทร์ สิบนาฬิกานะคะ สีมันก็จะแบบว่าเออสีปากนะคะ ซึ่งถ้าแบบดูดีๆก็จะแบบเห็นนะว่าแม่หมอเป็นคนที่พื้นเพปากดำมากนะคะ แต่ทาแค่นี้แหละพอละขี้เกียจทาเยอะนะคะ โอเค คลิปนี้นะคะก็จะมาย้อมผมสีนี้ให้ดูกันนะจ๊ะ ตามที่พูดเมื่อวานทำงานเสร็จแล้วนะคะ อันนี้ก็จะเป็นสภาพสีผมที่เอ่อทำการกัดอีกรอบนึงนะคะ กัดรอบนี้คือใช้สามกล่องกันเลยทีเดียวนะคะ กว่ามันจะเท่ากันทั้งหัว ก็สีมันก็จะสว่างกว่าคลิปที่แล้วแหละนะคะ ถามว่าสภาพผมยังดีอยู่ไหม ตอนนี้ก็ยังไม่แตกปลายเหมือนเดิมนะคะ เออถามว่ามันฟูไหม ฟูไหมอันนี้คือไม่ได้สระผมนะคะ เพราะเขาบอกว่าสีมันจะติดดีขึ้นถ้าไม่สระผมนะจ๊ะ ก็โอเคค่ะ ไม่สระค่ะ ก็ประมาณนี้ฟูกว่าเดิมไหมก็ไม่แตกปลายไหมก็ไม่นะคะ หมอเป็นคนที่ค่อนข้างผมมันค่อนข้างสุขภาพดีนะคะ ก็เลยแบบไม่ค่อยซีเรียสเท่าไหร่ อ่ะ ก็จะประมาณนี้นะคะ ทีนี้ อีกประเด็นหลักหนึ่งคือความจริงเรามีอันนี้อีกกล่องหนึ่งนะคะ หมอก็อยากจะย้อมเหมือนกันแต่เดี๋ยวขอลองโกรกสีม่วงกับผมสีนี้ก่อนละกัน และเดี๋ยวถ้ามันผ่านไปสักอาทิตย์สองอาทิตย์แล้วสีมันอ่อนลงเนี่ยเดี๋ยวค่อยมาดูกันว่าจะย้อมตัวนี้เพิ่มดีไหม ตอนนี้ยังไม่ย้อมนะคะ เพราะว่าตอนนี้ก็เป็นสีผมที่แบบหมอโอเคมากๆแล้ว ถ้าย้อมอีกก็อาจจะแบบสว่างกว่านี้อีก ซึ่งหมอพอใจกับตรงนี้แหละนะคะ เพราะฉะนั้นก็เดี๋ยวมาดูกันนะคะว่าโอเค ถ้าย้อมแล้วเนี่ยมันจะเป็นยังไงนะคะ ขั้นตอนแรกก็อย่าลืมนะคะ ลงพวกวัสลงวัสลีนหรือไม่ก็แบบเอ่อโครงครีมอะไรแบบเนี้ยตรงกรอบหน้าแล้วก็แบบช่วงกกหูกกหูตรงคอเนี่ยลงให้หมดนะคะ มันจะได้แบบเออสีไม่มาติดอะไรกับเราเนาะทีนี้อ่าสิ่งถัดไปที่เราต้องมีนะคะ ก็คือชามซึ่งแบบกึกกังมาก อันนี้คือล้างแล้วใช่หรือไม่ <laughs> ล้างแล้วนะคะ ล้างแล้วแต่มันได้แค่นี้จริงๆ คือตอนตอนที่โดนน้ำมันก็แบบมันไม่ได้มีสีอะไรที่แบบว่าทำให้เราเห็นว่าแบบมันจะเกิดขนาดนี้นะคะ ช่างมัน <laughs> ช่างมันนะคะ ทีนี้อ่า อย่าลืมถุงมือนะคะ ซึ่งหมอก็คงไม่นั่งทำให้ดูตรงนี้หรอก เดี๋ยวก็คงจะไปทำด้านในเหมือนเดิมนั่นแหละนะคะ โอเค ตัวหลอดมันก็จะเป็นแบบนี้นะคะ แล้วก็มีที่แรปฟิล์มปิดมาด้วย ซึ่งเราก็ต้องเปิดมันนะจ๊ะ อ่า โอเค เช็ดเคแล้วนะคะ แนะนำให้ใส่ถุงมือ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวขอใส่ถุงมือก่อน เพราะว่าความเข้มมันระดับสีทาบ้านมากๆ มากๆ มากๆ มากๆเลยนะคะ อันนี้ก็เป็นถุงมือเก่าด้วยนะ <laughs> แล้วก็มีถุงมือใหม่นะคะ ก็อันไหนใช้ได้ก็ใช้อันนั้นแหละนะคะ ไม่ต้องซีเรียสเนาะ โอเค อ่ะ น้ำเข้ามาเฉยเลย อย่างวะ มาค่ะ เดี๋ยวเราจะบีบให้ดูกันนะ ซึ่งความเข้มของมันเนี่ย ระดับสีทาบ้านนะคะ ความเข้มระดับสีทาบ้านกันเลยทีเดียว คือมันม่วงตรงไหนวะเนี่ย มันสีน้ำเงินชัดๆเลยนะคะ อันนี้ก็นี่นะคะ หลอดหนึ่งจะพอกับผมเราไหม คือมันสีน้ำเงินนะเนี่ย มันไม่ม่วงนะเนี่ย มันสีน้ำเงินเด้นี่ โอเค เดี๋ยว เดี๋ยวพอแค่นี้ก่อนนะคะ กลิ่นเหมือน เหมือนใส่น้ำหอมเลยอะ แต่ก็คงไม่แปลกหรอก ถ้าของพวกนี้มันจะใส่น้ำหอมอะนะ อ่ะ อ่ะ เต็มที่ เลอะกว่าเดิมอีกทีหลังก็ถ้าจะไม่ใช้ก็ไม่ต้องหยิบมา นะคะ ทีนี้ก็จะป้ายควับ <laughs> เอา เอาอย่างนี้กันเลยเหรอ นะ อ่า เดี๋ยวหมอจะ ไปแบ่งผมแบ่งผมก่อนละกัน งั้นเดี๋ยวมาเจอกันอีกทีตอนที่ผมมันแบบชโลมครบแล้วละกันนะคะ โอเคค่ะ นี่ก็คือสภาพผมที่ อ่า ไปล้างไปสระมาแล้วนะคะ สีมันก็จะประมาณนี้เนาะ แน่นอนค่ะ เรามาเรียนรู้ภาษา เอ้ย เรามาเรียนรู้วิชาศิลปะกันดีกว่านะคะ สีเหลืองเจอกับสีน้ำเงิน ใช่ค่ะ สีเขียว <laughs> มันก็เลยออกมาเป็นสีเขียวนะจ๊ะ แต่ถ้าแบบดูด้านในนะคะ ด้านในมันจะแบบว่าเออ เป็นสีน้ำเงินแบบน้ำเงินแบบน้ำเงินจริงๆอะ น้ำเงินฟ้าฟ้าคลามๆนะคะ แต่ข้างนอกมันแบบเหมือนสีมันเฟดเนาะ มันโดนกระทรงโดนแสงด้วย มันก็เลยแบบสีมันก็เลยแบบนี้นะคะ ถ้าดูในกระจกเนี่ย มันจะเป็นสีฟ้าแกมเขียวหรือฟ้าน้ำทะเลอะไรก็ว่าไป ทีนี้อันนี้หมอใช้สองหลอดนะคะ สองหลอดแล้วนะ มันยังแบบมีด่างมีอะไรกันเกิดขึ้นอยู่นะคะ คือไม่ใช่ว่าลงไม่พอนะ แต่ด้วยความที่พื้นเพผมหมอมันเป็นสีเหลืองนะคะ มันก็เลยแบบว่าออกมาเป็นแกมเขียวๆแซมๆบ้างอะไรบ้าง บางจุดก็คือแบบต้องยอมรับจริงๆว่า <laughs> ตาเขนะคะ มองไม่เห็น ยิ่งถ้าแบบข้างหลังนี่คือแบบเออเห็นปะ มันก็มีบางจุดที่แบบมันลงไม่ทั่ว ถามว่าเออโดยรวมมันโอเคไหมก็โอเคนะคะ แต่ประเด็นคือผมแบบหนอเนี่ย ถ้าใช้ คือหมอจะทำอย่างนี้ก่อนนะคะ เปิดอย่างนี้แล้วก็ ลุซวบซวบซวบขึ้นไปข้างบนก็คือแบ่งผมแบ่งผมหนึ่งหลอดได้แค่ประมาณนี้ของหมอเท่านั้นนะคะ อันนี้คือทั้งหมดเนี่ยคือหนึ่งหลอดนะคะ หนึ่งหลอดที่ได้ ทีนี้อีกหนึ่งหลอดข้างบนเนี่ยมันก็แบบจะได้ประมาณนี้แหละ คือผมหมอเป็นคนที่ผมเยอะมาก เยอะจนแบบสองหลอดเอาไม่อยู่อ่ะ สองหลอดไม่สามารถสม่ำเสมอได้นะคะ บางจุดมันก็แบบเออลงเยอะก็แบบสีฟ้าหน่อยนะคะ บางจุดลงน้อยก็อ่ะสีเขียวไป <laughs> อะไรแบบเนี้ย เออ ถามว่ามันแย่ไหม มันก็ไม่ได้แย่ ก็เป็นสีที่ไม่คิดเหมือนกันว่าชาตินี้จะได้ทำอ่ะนะคะ พอทำออกมาแล้วก็โอเคปรับหน้าให้สว่างขึ้นอะไรขึ้น ผมเสียไหมไม่ค่ะ รู้สึกว่า เอ่อ รู้สึกว่าผมเนี่ยมันเหมือนได้รับการบำรุงด้วยความที่มันเป็นเนื้อทรีทเมนต์นะนะคะ มันไม่ใช่เนื้อสีแบบกัดเหมือนกับพวกยาย้อมผม เพราะฉะนั้นผมมันจะแบบดูนุ่ม นุ่มตั้งแต่ตอนที่ยังไม่ได้สระเลยด้วยซ้ำนะคะ ล้างแค่น้ำเปล่าก็รู้สึกนุ่ม พอสระก็ยิ่งนุ่ม เอ่อ แน่นอนค่ะ หมอก็บำรุงเหมือนเดิม ก็ไปติดตามดูกันได้ มันเป็นของวัตสันนะคะ อันละ เก้าสิบเก้า บาท ก็ยังบำรุงเหมือนเดิมนะจ๊ะ อันนี้ก็คือจะประมาณนี้เนาะ เดี๋ยว จะลองไปข้างนอก <laughs> เออเนี่ยมันยังยังแบบแอบแอบเหลืองอยู่ <laughs> นะคะ ก็โอเคอยู่ในเกณฑ์ที่ไม่ได้แย่แล้วก็ไม่ได้ดีนะคะ เดี๋ยวมาดูกันว่าเออสระไปสักกี่ครั้งมันถึงจะหลุดเนาะ อันนี้คือสระรอบแรกไปแล้วนะคะ สีมันก็จะได้ประมาณนี้ เดี๋ยวประมาณอาทิตย์สองอาทิตย์ก็จะลองเปลี่ยนสีอีกนะคะ เออเดี๋ยวเดี๋ยวมีใครเห็นตรงปลายเหมือนหมอไหม ตรงปลายคือแบบว่าสีชัดมากเลยนะจ๊ะ ความที่แบบว่าคิดว่ามันชัดทั้งหัวแล้วอะก็เลยแบบพอมันเหลือใช่ไหมก็ตัดกล่องนะ แล้วก็แบบควักมาลงช่วงปลายซะเยอะมันก็เลยแบบเหมือนปลายมันเลเซอร์ออกมา <laughs> นะคะ ก็เดี๋ยวรอดูกันแล้วกันนะคะว่าถ้าผ่านไปสักอาทิตย์สองอาทิตย์แล้วผมมันจะเฟดไปแค่ไหนเนาะถ้ามันเฟดเยอะแล้วอาจจะย้อมเบลิน่าอีกครั้งหนึ่งแล้วก็ลองมาดูกันว่าจะใช้สีอะไร ถ้าใครสนใจอยากให้หมอใช้สีอะไรก็คอมเมนต์ไว้ด้านล่างได้นะคะ เดี๋ยวจะมาดูกันว่าสีไหนได้รับแรงบันดาลใจเยอะที่สุดก็จะเป็น inspiration ในคลิปถัดไปนะคะ ต้องขออภัยในความหน้าสดด้วยจริงๆนะคะ เพราะว่าพอเออไอตอนแรกอะก็คือแบบแค่ล้างหน้าเฉยๆ แล้วทีนี้ก็พอเสร็จแล้วปุ๊บก็ไปอาบน้ำนะคะ หน้าก็ยังคงสดอยู่เหมือนเดิมนะคะ ก็จะเห็นแบบสภาพหน้าที่แบบว่าเออนะทรงสิวคือแบบหลายเม็ดหลายจุดมากๆ เพราะว่าประจำเดือนมาแล้วนะคะ ก็โอเคค่ะ เดี๋ยวคลิปนี้ก็คงจะประมาณนี้แหละ เดี๋ยวมาอัปเดตกันในอาทิตย์สองอาทิตย์หน้าแล้วกันนะคะ แล้วก็มาดูกันว่าเออสีไหนจะได้รับชนะเลิศนะคะ ก็วันนี้ก็ประมาณนี้แหละไปละ สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ